วันนี้พบกับพิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นนะครับ ประเด็นที่เราจะมาแจงชัดกันในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของแรงงานต่างด้าวนะครับ เป็นประโยชน์ทั้งแรงงานแล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งนายจ้างกันด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เองครับทางด้านของครม.เนี่ยเขามีมติในการผ่อนผันขยายเวลาทำงานนะครับของแรงงานต่างด้าวนะฮะเพื่อเป็นประโยชน์นะครับในการทำงานอย่างต่อเนื่องหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าถัดไปกันได้เลยนะครับในเรื่องนี้เองนะครับทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นนะครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยนะฮะเขาก็ได้ประกาศนโยบายนี้ออกมาหลังจากที่มีการประชุมหารือกับคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็เห็นชอบนะครับตามที่กระทรวงแรงงานเสนอการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวเขาแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับสองกลุ่มที่ว่ามีดังนี้ครับกลุ่มแรกครับคือแรงงานต่างด้าวสามสัญชาติก็คือกัมพูชาลาวแล้วก็เมียนมาครับกลุ่มที่สองแรงงานต่างด้าวสี่สัญชาตินะครับก็คือกัมพูชาลาวเมียนมาและเพิ่มเวียดนามไปด้วยนะครับนี่คือกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ทำงานกันในไทยนะตอนนี้และทางครม.เขาก็มีมติที่เห็นชอบจะขยายระยะเวลาในการทำงานหลังจากที่มีการลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันแล้วด้วยเพราะตอนนั้นเนี่ยมีกลุ่มคลัสเตอร์จากแรงงานต่างด้าวต่างๆเนี่ยก็เป็นการคัดกรองชุดใหญ่เลยแหละครับที่ทำให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมายเพราะป้องกันด้วยว่าเมื่อเกิดการระบาดของโรคต่างๆเนี่ยก็จะมีสวัสดิการครับในการที่จะดูแลเยียวยาและก็คุ้มครองชาวแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายกันด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับคนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยเขาจะมีเข้ามาเนี่ยสองด้านหลักๆด้วยกันอ่ะไปดูที่หน้าถัดไปกันได้เลยนะครับสำหรับคนแรงงานต่างด้าวครับที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับเขาจะมาช่องทางหลักๆสองช่องทางด้วยกันช่องทางแรกถูกต้องตามกฎหมายนั่นคือการนำเข้าตาม เอ็ม โอ ยู นะครับ ก็จะอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรได้อนุญาตให้ทำงานได้นะครับแต่ปรากฏว่าอีกหนึ่งช่องทางที่เรากำลังรณรงค์กันให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยมาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าเขาหลบหนีเข้าเมืองมานั่นเองนะครับจดทะเบียนอนุญาตให้อยู่และทำงานชั่วคราวพิสูจน์สัญชาตินะครับแล้วก็อนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรและก็ทำงานได้คือคนที่หลบมาที่ไม่ได้ทำตาม เอ็ม โอ ยู เนี่ยเขาก็เปิดโอกาสนะครับว่ามาลงทะเบียนได้นะทำให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะได้รับสวัสดิการก็อยู่ได้แต่เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะฮะต้องไปทำขั้นตอนตามกฎหมายเข้ามาแบบ เอ็ม โอ ยู นายจ้างต้องมีการร้องขอก่อนก่อนด้วยนะครับสำหรับคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้ทำงานในไทยเนี่ยนะครับถ้าเกิดคนต่างด้าวนะฮะที่เข้ามาในเมืองอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยอาชีพแล้วก็แรงงานที่ได้รับอนุญาตนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่างฝีมือนักธุรกิจนักลงทุนนะครับคนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานภายใต้ เอ็ม โอ ยู นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดคนงานต่างด้าวนะครับที่หลบหนีเข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมายอันนี้นะฮะจะได้รับอนุญาตให้ทำอยู่และทำงานชั่วคราวตามมติครม.เท่านั้นนะครับไม่ได้ทำอยู่ในระยะยาวนั่นเองนะครับ คราวนี้เองครับจากมติของครม.ที่ออกมาวันนี้เองนะฮะเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการขยายระยะเวลาอ่ะมาดูกันครับในเรื่องนี้มีอย่างไรกันบ้างตามมติครม.ที่อัปเดตล่าสุดจากกระทรวงแรงงานไปที่หน้าถัดไปกันได้เลยนะครับสำหรับกลุ่มแรกนะฮะกลุ่มแรกเนี่ยคือการทำงานของคนต่างด้าวสามสัญชาติที่ผมบอกไปก็คือกัมพูชาลาวแล้วก็เมียนมานั่นเองนะครับกลุ่มแรกเนี่ยเขาก็จะผ่อนผันครับให้คนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานตาม เอ็ม โอ ยู ครับซึ่งวาระจ้างงานเนี่ยครบสี่ปีนะครับระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับสามารถอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษนะครับทำงานเป็นการชั่วคราวถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแนวทางการดำเนินการครับก็จะใช้หนังสือการเดินทางเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางใบอนุญาตทำงานหรือเอกสารตามที่กรมการจัดหางานกำหนดเป็นหลักฐานแสดงในการผ่อนผันนั่นเองนะครับต่อมาครับในกลุ่มที่สองมาดูกันต่อเนื่องนะครับกลุ่มที่สองก็คือแรงงานต่างด้าวสี่สัญชาติสำหรับสี่สัญชาติที่ประกอบไปด้วยนะครับกัมพูชาลาวเมียนมาและก็เวียดนามนะครับสำหรับสี่สัญชาติข้างต้นนี้นะฮะซึ่งไม่สามารถจัดทำหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางหรือไม่สามารถประทับตาอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรภายในวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ แนวทางการดำเนินการสำหรับกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มที่ไม่สามารถจัดการทำหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางและประกันตาประทับตานะครับอนุญาตได้ทันเนี่ยนะฮะที่ผมบอกไปว่าในวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้อยู่เป็นกรณีพิเศษนะครับทำงานเป็นการชั่วคราวถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพื่อจัดทำหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางโดยอนุญาตให้อยู่และทำงานได้จนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหรือสิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็แล้วแต่กรณีนั่นเองนะครับนี่ชัดเจนกันแล้วนะครับสำหรับการขยายระยะเวลาสำหรับแรงงานต่างด้าวณตอนนี้นะครับที่เขาเปิดโอกาสให้ทำงานขยายระยะเวลาไปเกือบอีกหนึ่งปีนั่นเองนะครับอย่างไรซะก็ไปทำเรื่องผ่อนผันไม่ใช่ว่าประกาศขยายระยะเวลากันแล้วแต่ไม่ยื่นเรื่องผ่อนผันอันนี้ไม่ได้นะครับท่านเองนายจ้างเองเนี่ยต้องพาแรงงานต่างด้าวไปยื่นเรื่องผ่อนผันกันด้วยครับนี่คือทั้งหมดของพิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นในวันนี้นะครับพรุ่งนี้รายการห้องนั่งเล่าของเราครับจะไปสัญจรออกนอกพื้นที่กันที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ที่นั่นก็มีซอฟต์พาวเวอร์ดีๆที่น่าสนใจนครสวรรค์ไม่ได้เป็นแค่เมืองมังกรนะฮะแต่ยังมีอีกหลายหลากที่น่าสนใจจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นพรุ่งนี้ติดตามรายการห้องนั่งเล่าของเรากันได้ครับสัญจรกันที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้หมดเวลากันแล้วลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ